สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวสินค้า JoinMax นะครับ สินค้า JoinMax ตัวนี้ ใช้สำหรับบำบัดผู้ที่มีอาการปวดเข่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเข่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาการปวด เดี๋ยวเรามาดูว่าสินค้าตัวนี้ทำงานยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง นะครับ ครับ ก็มีคู่มือ มาหนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ มาหนึ่งชิ้นนะครับ ครับ ก็จะมีส่วนประกอบของอะแดปเตอร์นะครับ ที่ให้มานะครับ เรามาดูในหน้าปกของ JoinMax ว่ามีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็มีในส่วนของอินฟราเรดและหลอดไฮโดรเจนนะครับ มาดูนะครับว่า สินค้าตัวนี้เป็นยังไง ครับ จะสังเกตว่า นะครับ ตัวจุดก็มาดูนะครับ ในส่วนรูข้างๆที่มีอยู่ทั้งหมด หก รูนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฮโดรเจน lamp นะครับ ก็จะเป็นหลอดที่ให้ความร้อนนะครับ ที่เป็นประเภทไฮโดรเจนนะครับ แต่ในส่วนของที่เป็นหลอดลักษณะนี้นะครับ ที่อยู่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรด lamp ก็คือให้ ตัวอินฟราเรดนี่ก็จะให้ความร้อนในในเชิงลึกลงไปนะครับ ครับ เรามาดูนะครับว่าจุดแต่ละจุดที่วางไว้นี่จะวางรอบเข่านะครับ ก็คือเป็นจุดที่ให้ความร้อนเข้าไประหว่างรอบเข่าเพื่อให้ความร้อนลงในระดับลึก เพื่อให้การฟื้นฟูของข้อเข่าเนี่ยกลับมาปกติหรือว่าฟื้นฟูกลับมาและลดอาการปวดลงนะครับ ครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ ประกอบไปด้วยอะไร ด้านหน้านี้ก็จะมีโลโก้นะครับ นะครับ โลโก้ของ This Doctor นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับ นะครับ จะเขียนว่า JoinMax นะครับ ก็มีการ Start Stop แล้วก็ Up Down นะครับ ซึ่งใช้ไม่ยาก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายรัดนะครับ ซึ่งก็จะมีสามารถปรับได้ นะครับ ตามขนาดของเข่าของแต่ละคนนะครับ ด้านบนก็จะมีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า นอกจากชิ้นนี้แล้วต่อมามีอะไรต่อ ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วย อะแดปเตอร์ เรามาดูอะแดปเตอร์ นะครับ อะแดปเตอร์ก็จะมีสาย ไฟ ส่วนที่สองก็เป็นอะแดปเตอร์ นะครับ ผมก็จะเริ่มต่ออะแดปเตอร์ก่อนนะครับ นะครับ ครับ ก็จะต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ นำแผ่นรองความร้อนนะครับใส่ในตัว JoinMax นะครับที่มีหลอดนะครับหลอด อินฟราเรดและหลอดไฮโดรเจนนะครับโดยให้ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นช่องว่างที่จะ ติดกับหัวเข่านะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการสวมลงไปที่เข่านะครับ ครับก็สวมไปจะสังเกตว่าตัวนี้จะมีสายรัดนะครับให้ถอดสายรัดที่ติดอยู่กับตัว ตัวอุปกรณ์ออกเพื่อที่จะไปรัดในส่วนของเข่าส่วนบนนะครับ ครับก็จะมี ตรงนี้ก็จะไม่ยาก ครับผม ครับแล้วเราก็รัดในส่วนบน นะครับ ครับก็จะมี ล็อกอยู่ตรงนี้นะครับด้านข้าง นะครับเห็นไหมครับด้านนี้ก็จะมีล็อกอยู่แล้วเราก็จะใส่ ครับต่อมาเราก็จะทำการรัดส่วนเข่าล่างนะครับ ครับ ก็ ถ้าเกิดมีถ้าเกิดมันแน่นเกินก็สามารถที่จะขยายได้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการรัดในส่วนของหัวเข่า มากเกินไปนะครับ ครับแล้วก็ทำการล็อกครับขั้นนี้ก็คืออยู่ในส่วนของขั้นตอนการ รัดเข่าถ้าเกิด รู้สึกว่ามีอะไรติดก็ลองจับปรับให้ตรงให้มันขนับกับ ให้มันเข้ากับหัวเข่าให้อย่างเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับ ครับตัวอะแดปเตอร์เวลาเสียบนะครับจะสังเกตว่าจุดที่ติดเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างของตัว JoinMax นะครับ เราก็จะเอาตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบเข้าไป ครับตอนนี้ ก็ ผมซูมไปนิดนึง นะครับตอนนี้ นะครับก็จะมีปุ่มแรกก็คือปุ่ม start stop นะครับปุ่มต่อมาก็ปุ่มปรับอุณหภูมิ upper แล้วก็ lower นะครับและ comment ก็คือคำแนะนำครั้งแรกในการใช้งานเนี่ยเราจะใช้ครั้งหนึ่ง สามสิบนาทีนะครับโดยที่แต่ละครั้งจะใช้อุณหภูมิคำแนะนำคือ ห้าสิบ ห้า องศานะครับ แล้วก็ วันหนึ่งทำสูงสุดก็อยู่ที่ สองถึงสาม ครั้งเพื่อประสิทธิภาพในการใช้ พอหลังจากเริ่มต้นไฟที่ขึ้นมาเป็นสองขีดนี้หมายถึงว่าพร้อมที่จะเริ่มที่จะใช้งาน เมื่อเรากดสตาร์ทปุ๊บอุณหภูมิก็จะมีเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ คำแนะนำเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า ผมก็จะปรับขึ้นไปนะครับ เป็น ห้าสิบห้า สามารถปรับสูงสุดได้ถึง หกสิบห้า นะครับ ครับ แต่เบื้องต้นผมจะลดกลับมาเป็น ห้าสิบห้า เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ระยะเวลาที่ใช้ก็คือ สามสิบ นาทีนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ สิ่งที่ควรระมัดระวังคือในการใช้งานก็คือผู้ใช้ที่ใช้ไม่ควรที่จะหลับนะครับ เนื่องจากการหลับลงไปอาจจะทำให้เราไม่รู้ว่าระยะเวลาผ่านไปเท่าไหร่ อาจจะมีการดูทีวีหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่ได้ใช้หัวเข่าหรือการเดินนี่ครับ ก็ ใช้ตัวนี้ในการพักฟื้นหัวเข่านะครับ ก็คืออาจจะต้องตั้งเวลาดูจากนาฬิกานะครับ หลังจากครบเวลาแล้วเราก็จะมา stop มันก็จะมีปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหยุดการทำงานของเครื่องตัวนี้ หลังจาก เราได้ stop ไปเราก็สามารถที่จะเก็บอุปกรณ์กลับคืนเหมือนเดิมได้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมใช้งานอยู่ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ ก็กดปุ่มนี้ หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะ stop แล้วเราก็แกะอุปกรณ์ต่างๆออกวันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเมื่อเครื่องทำงานว่าข้างในมันจะมีแสงหลอดไฟจาก ยู วี อินฟราเรดหน้าตาเป็นลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะฉายให้ดูนะครับ นะครับ นี่ก็คือเมื่อมีแสงออกมานะครับ ก็จะมีแสงนะฮะนี่คือในส่วนของในส่วนของที่เป็นหลอดไฮโดรเจนก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอินฟราเรดนะครับนะครับ แสงจะออกสี ออกมานิดนึงนะครับนะครับ ครับผม